ไอ้ยาวเออยาวไป
สูงสูงมันใหญ่
แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ
เอ็งมาเล่มเอาตั้งแต่เตี้ย
วันนี้พา พาเพื่อนๆมาเก็บเอ่อเชอรี่ด้วยจ้าคุณป้าเชอรี่ มาจ้ะ แต่ว่าหมองนี้ยังบ่ทันได้เก็บจ้ะเราจะนั่งรถไฟไปนี่ นั่งรถไฟหน่อยเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้รอพี่สาวกับหลาน ว่านัดกันไว้ว่ามาหมองนี้เราจะเข้าไปพร้อมกันเนาะ นั่งรถไฟไป พุ่นก็จะเป็นหมองจอดรถเนาะจอดรถคนสิเขาจะมาเก็บสตอไอเก็บไอเชอรี่ พูนพี่สาวกับหลานหลานกำลังมา เก็บเชอรี่เด้อจ้าเพื่อนๆพากันเก็บนี่เด้อจ้า อุ้ยหลายคัก ตำตำติด หลายคักพี่น้องเอ้ย ขามไปเป็นขังพุ่นก่อน
พี่กันนั่งอยู่หมองเดียวนี่แหละเฮ้ย
มาอ่านที่อื่นนะเจ๊ ฉันอันเด็ดอันเอาตัวหน่วยว่าเด็ดขวดมันไหมเล็ด
ไม่เขาบอกให้เด็ดขวนได้เฮ้ย
เออลืมไปก็เลยมานั่นไม่เด็ดแล้วเอาแต่ตัวหน่วยขวดเลยบ่งาม เอ้ยเพื่อนๆ
一边摘一边吃。买对了，今天星期六，好吧，宝贝，下次跟家里过来再慢慢摘，好不好？啊？这里。啊你？这颗。什么？你自己喜欢嘛，你反正去摘就是了嘛。反正看到颜色黑一点的去摘过来嘛。
ไปเก็บต้นไม้ก่อนจ้ะ <laughs> ต้นนี้ก็โอ้ก็เห็ดหล่นเห็ดคุณน่ะป้าดพี่น้องเอ้ยจะให้เบิ่ง คุณน่ะ แต่ว่าอันนี้มันหน่วยหน่อยเฮาหาหน่วย ใหญ่ๆมันมันผู้ใดล่ะนะ <laughs> อันนี้หยัง โอ้สุนารีก็มานำอยู่จ้ะ
ในสุนารี
นี่เด้สุนารีแม่
สุนารีอะไรที่งามปานนี้
สุนารีสิแตกเชอรี่
สุนารีอะไรที่งามปานนี้
โอ้ยพี่น้องอยากให้มาเห็นน้ำกันแต่โอ้ยหลายค่ะงามค่ะคุณอย่าไปเอาคุณต่อคุณน้อยงามๆอย่ามองมองอยู่จ้ะโอ้แต่เบิ่งพวงนั่นแล้วพี่เราจะถ่ายให้เบิ่งพวงนี้อันเบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณเห็นบ่เห็นน้ำพี่น้อยบ่ เอ้ยพี่น้อยเห็น เห็นบ่จ้ะ หน่วยเป็นแต่หน่วยเป็นตะกิน เนาะ เก็บตะกี้เก็บจังใดมันหลายโพด คนก็หลายอยู่เด้อจ้ะเนี่ยพี่น้องอย่าทายให้เบิ่ง คนก็เริ่มมาเก็บแล้วจ้ะเนาะ สวนใหญ่อยู่จ้ะสวนใหญ่สวนกว้าง
ลูกพี่ก็ชอบอยู่เด้นี่ มิกกับแฟนกันนาจิมากเนาะ
เออมันเฮ็ดงาน คุณจ้ะจ้ะ คุณจ้ะเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้อยสิกินให้เบิ่งเด้อ กินมันคาต้นนี่ล่ะมันจังแซ่บ กินจังใดโลกจังสิจำเนาะกินจังซี่เด้อจ้ะเด้อ ฮะ อืม กินธรรมดาโลกบ่จำต้องกินจังซี่ กินข้าวต้นล่ะมันหวาน มันมันไหลความหวาน ได้ความสะใจเอาบัดนี้ เบิ่งพี่น้อยจิให้เบิ่งเปิดให้เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ยเห็นบ่จ้ะ
ที่เดนี้ไกลๆยูทูบเบอร์คนนี้อยู่
อืม อืม
นกหู
โอ้ย ยูทูบเบอร์ที่ฆ่ากันเนี่ยบัดนี้ จ้ะ บ่เห็นบ่จ้ะ พุ่นเห็นแต่หน้าพ่อพ่อพ่ออยู่ พุ่นน่ะโอ้ย
โอ้นี่ฝั่งนี่ของพี่นะฝั่งนั้นของเธอใช่ปะ
มันพูดอะไรก็สั่งแล้ว
ไม่พูดถึงเธอเก็บบ่หมดพี่จะได้ขาไปเก็บ
มันมันเลือกบ่ถูกอีหลีเด้จ้ะมันหลายอีหลีเด้
ถอดแว่นออกแล้วดำไปหมดนี่
มันนั่น มันเป็นอย่างนี้แบบว่ามันสวยเลือกได้เนาะคือว่าล่ะ
นี่ดูนี่กล้องเธอหมุนไปไหนนี่
จัก เบิ่งเบิ่ง
โอ้
อันข้างบ้านเก็บซอยจะเอามาใส่ผักนี่ เออ
บ่ถ่ายได้บักนั่นเนาะเก็บไข่เก็บมันจ้ะ
จีได้ข้ามไปอันนั้นลองลองนั่นอยู่พุ่นจ้ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย สะออนมาสะออนนำกัน
เนี่ยนี่
บ่
โอ้ยนี่แม่คือจะเอาถึงนี่แม่
ไอ้ยาวเออยาวไป
สูงสูงมันใหญ่
แซ่บๆจ้ะแซ่บๆอืม
เอ็งมาเล่มเอาตั้งแต่เตี้ย
อืม แล้วก็สู้แล้วลูก อืม นี่จ้ะ
ยายฮุบนี่เด็ก
เนี่ย นู่น หาแดกดากเอ้ย เป็นคนแบบนี้ นี่จ้ะ Hou die camera vast maar gaan plukken.
อุตส่าห์คุยว่าเพิ่นมักเพิ่นมักเพิ่นมาเพิ่นเศร้ามักแล้วบางหัน
Op die kerst. ก็มักแล้วตอนนี้
บางหันมักอยู่พะนะ สิสัตว์ไปหลายเถอะ กูไปเอากล้องมาพวกอย่างค่ะ
ย่างไปขย้อนออกเดี๋ยวเราก็มากินใหม่
ข้างบนไม่ตัวหน่อยบอกเอกหน่อยแต่ที่มีแต่เองตัวคือบ่เคยเห็นกันเท่านี้
ข้างล่าง ข้างข้างล่างก็งามอยู่
ตัวของลูกตัว
หลานสาวก็เป็น
เอามาทาที่ฟอเหรอ
กับพี่สาว เว้
ได้
ยเอาไปเฮ็ดแยมพะนะ
เอาไปทำเยี่ยมดูเสือดูเลอะไปเลย
เรียกก็สร้างมันเถอะ
ดูนี่
มาเบิ่งพี่น้อง
ระวังมันหล่นนะลูกของแม่อ่ะ
อลิสาป้าส่วนเบิ่งเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแยมพี่น้อง
ที่ให้อลิสามันหัดทำเยี่ยม
แยมอีชนิสโมเลิกมากเลย
เขาไปในร้านค้าก็ได้เยี่ยม
เออ รวมแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตนะเปียเชม
เอาบันไดมาหน่อย
ยามียามีอืมบอก
Ik ben klaar met zwemmen.
มาจ้ะ
เนี่ย คิดว่า
หนึ่งพี่น้อยเอาแค่นี้ละจ้ะ พี่น้อยเอาแค่นี้ละ เพราะว่าบ่มีคนกินอยู่บ้านกินกินแต่พี่น้อยกับแฟนพี่น้อยลูกก็บ่ค่อยมากินปานใด จ้ะเนาะเฮ็ดแยมก็บ่มีคนมากินแยมจ้ะ พี่น้อยเราสองกล่องจ้ะกล่องหนึ่งกันอยู่กับแฟนพี่น้อย คนน่ะคนก็มาเก็บกันอยู่เรื่อยๆจ้ะ เขามาอยู่เรื่อยๆ บางคนก็เอาบันไดเขามานำมาเอาบันไดมาปีนเอาเนาะจ้ะเนาะ แต่ต่ำๆมันก็หลายแต่บ่ต้องปีนบันไดดอกแต่ว่าคัน สูงๆมันก็สิหน่วยใหญ่กว่ากันอยู่ นะ เห็นไหม ยืนเก็บเอาเก็บเอาเนี่ยต่ำๆ ดกคัก ยกไปตั้งไว้นี่สวนจักต้นนะจ๊ะ ก็สิดีเนาะเอาแค่ต้นเดียวเนี่ย ดกคักโพดเลย นะ นี่แม่พี่หน่อยซองอันอยู่ใต้ต้นมันแม่จ้ะ แดงจ้าไว ถึงบ้านละจ้ามาเด้อบัดนี้ไผสิมาเอาเชอรี่ไปกิน สองกล่องบักใหญ่เลยจ้ะเก็บมาสดๆเลยจ้า หวานๆกรอบๆเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยน่ะสะออนหลายจ้ะ มันจะหน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ เก็บมาสดๆร้อนๆเลยจ้ะ โอเคจ้ามื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อขอบคุณที่ติดตามคลิปพี่หน่อยเด้อจ้ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะกลับไปหาทุกคนทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า